ละครชีวิตรัก อาญาเถื่อน เฟื่องระดาออกมาจากที่ทำงานเตรียมจะกลับบ้าน ระหว่างรอรถแท็กซี่ติณภพก็ออกมาเจอเข้าพอดี ขึ้นรถฉันก็ได้เดี๋ยวฉันไปส่ง ไม่ค่ะฉันไม่ต้องการกลับไปกับคุณ ฉันก็แค่เห็นว่าเราเคยรู้จักกัน ทำไมวันนี้ได้มารอแท็กซี่ล่ะ ไม่มีผัวแก่มาส่งเหรอ มากไปแล้วนะคุณติณภพคุณมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉัน ฉันไม่ว่าอะไรฉันแค่ถามถึงผัวแก่ของเธอเท่านั้นเอง มาเถอะนะเดี๋ยวไปส่งให้ ไม่ ติณภพไม่ฟังเสียงก็ดุนตัวเธอขึ้นไปบนรถของเขาจนได้ ปล่อยนะคะ ถือวิสาสะอะไรมาพาตัวฉันขึ้นรถไปแบบนี้ คอยดูนะฉันจะแจ้งความข้อหาลักพาตัวคุณให้เข็ดเลย ทำไม พามาแค่นี้ทำไมเหรอ รังเกียจอะไรฉันขนาดนั้น ใช่ ฉันรังเกียจคุณรังเกียจมาก เธอต้องการเท่าไหร่ว่ามา อะไรนะ หมายความว่ายังไงต้องการเท่าไหร่ ก็ค่าตัวเธอไง ต้องการเท่าไหร่บอกมาได้เลย ฉันไม่ต้องการฉันไม่ได้ขายตัว จอดรถฉันจะลง เธอจะบอกว่าที่เธอนอนกับนายอาทินเจนพาณิชย์เพราะว่าเธอรักมันอย่างนั้นเหรอ ใช่ฉันรักเขาฉันรักอาทินเจนพาณิชย์เขาเป็นยิ่งกว่าชีวิตของฉัน ผู้ชายคนนั้นไม่ใช่คนดี อย่ามาลามปามเขานะ ทำไม มันเป็นผัวหรือพ่อเธอกันแน่ห่วงมันจัง หยาบคายฉันจะเป็นอะไรกับใครมันก็เรื่องของฉัน ฉันไม่มีวันเชื่อหรอกว่าเธอรักมัน สักวันเธอจะต้องยอมสยบแทบเท้าฉันเฟื่องระดา ฝันไปเถอะ อาทินเครียดหนักกว่าเดิมที่เงิน50 ล้านที่หยิบยืมมาจากตีนภพ เขาเอาไปลงทุนแล้วก็ขาดทุนอีก เงินหายวับไปกับตาจนเขาต้องถูกฟ้องล้มละลาย เป็นยังไงบ้างคุณอาทินบริษัทของเราดีขึ้นบ้างไหม ผมกำลังจะถูกฟ้องล้มละลาย อะไรนะเงินตั้ง50 ล้านคุณบริหารงานประสาอะไรของคุณ ถึงได้ทำให้เงินหายไปแบบนี้ฮะจนถูกฟ้องล้มละลายเนี่ย พอเถอะผมไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้น ผมพยายามทำเต็มที่แล้ว เนี่ยนะเหรอทำเต็มที่ถ้าคุณทำเต็มที่มันต้องได้กำไรสิ คุณจำเป็นต้องฟังฉันคุณมันแย่คุณอาทินแย่แย่แย่ฉันไม่น่าตัดสินใจแต่งงานกับคุณเลย อาทินเสียใจมากเจ็บปวดในหัวใจ ทำงานก็เหนื่อยมากพอแล้วกลับบ้านยังมาเจอภรรยาซ้ำเติม พ่อคะไม่เป็นไรนะคะถึงพ่อจะไม่เหลืออะไรพ่อก็ยังเหลือเฟื่อง คงมีแต่เฟื่องคนเดียวที่ไม่เคยต่อว่าพ่อ พ่อดูแลเฟื่องเลี้ยงเฟื่องมาเฟื่องจะไปต่อว่าอะไรพ่อได้ล่ะคะ ขอบคุณนะเฟื่อง พ่อช่างเป็นพ่อที่แย่จริงๆไม่ค่ะพ่อของเฟื่องทำดีที่สุดแล้วไม่เป็นไรนะคะ บางทีมันอาจจะถึงเวลาที่พ่อจะต้องพักผ่อนแล้วก็ได้ พ่อพยายามคิดแบบนั้นไม่งั้นพ่อคงเป็นบ้าตายไปก่อน คุณแม่คะ ว่ายังไงคะเรื่องที่คุณพ่อยืมเงินคุณตีนภพไป ว้ายแม่ไม่อยากจะพูดเงินหายหมดแล้ว อะไรนะคะแม่ พ่อทำเงิน50 ล้านขาดทุนเงินหายวับไปกับตาเลยงั้นเหรอ ใช่ พ่อแกนี่มันแย่จริงๆแก่ปูนนี้แล้วยังทำงานไม่ได้เรื่อง แต่คุณตีนภพเขาเป็นแฟนแก เป็นคนที่รักแกมากเขาก็คงไม่ฟ้องพ่อแกหรอกใช่ไหม คุณภพไม่กล้าหรอกค่ะแม่นันโทรไปกิ้งเดียวเขาก็ให้เลื่อนวันส่งต้นส่งดอกแล้ว จ้ะดีแล้วเหรอลูกช่วยโทรไปขอเลื่อนเขานะลูกนะเราคงไม่มีปัญญาหาเงินมาได้ง่ายๆค่ะนันจะไปหาคุณภพเดี๋ยวนี้แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะไม่ต้องคิดมาก คุณภพเขาเงินเยอะจะตายแค่50 ล้านเขายกให้เราได้ค่ะ แม่ก็หวังอย่างนั้นลูก ภพคะนันมีเรื่องคุณพ่อจะคุยกับภพค่ะ ทำไมคุณเข้ามาโดยพลการ คุณควรจะแจ้งเลขาของผมก่อนนะคุณจีรนันท์ ทำไมต้องแจ้งคะในเมื่อนันเป็นแฟนคุณนันเคยมาที่นี่นับไม่ถ้วนไม่เห็นเคยแจ้งเลขา แต่นั่นมันเมื่อก่อนไม่ใช่ตอนนี้ คุณภพทำไมคะเพราะคุณรู้ว่าบ้านนันกำลังจนตรอกคุณก็เลยพูดกับนันแบบนี้เหรอ เปล่า ผมอยากจะพูดแบบนี้มานานละ เพราะว่าคุณคือลูกสาวนายอาทินเจนพาณิชย์ คนที่ผมเกลียดยิ่งกว่ากิ้งกือไส้เดือน อะไรนะเกลียดพ่อฉันหมายความว่ายังไงคุณภพ หมายความว่าผมไม่เคยคิดอะไรกับคุณที่ผมต้องทำแบบนี้เพราะผมต้องการแก้แค้นพ่อคุณหลอกให้แม่ผมรักแล้วก็โกงแม่ผม ไม่จริงพ่อของนันไม่เคยทำแบบนั้นพ่อของนันไม่เคยโกงใคร พ่อคุณโกงแม่ผมจนแม่ของผมต้องตรอมใจตาย ผมก็จะทำแบบเดียวกับที่พ่อคุณทำกับแม่ผม หมายความว่าคุณไม่ได้รักนันคุณแกล้งจีบนัน งั้นเหรอคะ ใช่ ไม่ใช่แค่คุณนะ โรงงานของคุณที่มันเคยเป็นของแม่ผมก็จะกลับมาเป็นของผม เสียใจด้วย คุณจีรนันท์เจนพานิช ไม่นะ คุณจะทำแบบนี้กับนันไม่ได้ คุณจะต้องคืนโรงงานของนันมา ผมจะยอมคืนให้ก็ได้ถ้านายอาทินจะส่งลูกสาวมาเป็นนางบำเรอปู่ผมที่อายุ80 ปี <laughs> ว้ายให้ฉันไปเป็นนางบำเรอปู่คุณมิเอาไม่มีทางแก่หงำเหงือกขนาดนั้นฉันไม่ไป งั้นคุณก็เอาเงิน50 ล้านบาทมาใช้หนี้ผมให้ได้ภายใน1 เดือนทั้งต้น และดอก คุณเป็นคนใจร้ายคุณติณภพ ที่คุณทำกับน้องผมก็ร้ายพอกันนั่นแหละจีรนันท์ น้องชายคุณ กันนาทีเป็นน้องชายของผม และผมก็รู้เรื่องที่คุณทำกับเขาด้วย หญิงสาวรู้สึกช็อกทั้งเรื่องพ่อและเรื่องกันนาทีคนรักเก่า อะไรนะลูกพ่อแกน่ะเหรอโกงแม่คุณติณภพ ใช่ค่ะแม่ นันอายจนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนละ นันว่าเขารักนันแต่ที่ทำเป็นร้ายกับนันคงเพราะต้องการแก้แค้น แม่ก็ว่าแบบนั้นล่ะนันของแม่ใครอยู่ใกล้ก็ต้องรัก เขาคงเจ็บปวดมากทีเดียวที่ต้องแกล้งทำเสียงดังใส่ลูก ดูเขายื่นข้อเสนอสิคะแม่ให้เอาลูกสาวอาทินเจนพาณิชย์ไปเป็นนางบำเรอปู่อายุ80บ้าบอ เดี๋ยวนะลูก ลูกสาวอาทินเจนพาณิชย์งั้นเหรอ ใช่ค่ะแม่จะใครถ้าไม่ใช่นัน งั้นหนูก็ตกลงเลยลูก คุณแม่นี่คุณแม่จะให้นันไปเป็นนางบำเรอของไอ้แก่ตัณหากลับนั่นเหรอคะ ไม่ลูกใครจะทำแบบนั้น นันอย่าลืมสิลูก ว่าลูกสาวอาทินเจนพาณิชย์ไม่ได้มีแค่นันคนเดียว จริงด้วย นางเฟื่องก็เป็นลูกคุณพ่อแต่มันจะยอมเหรอคะคุณแม่ เราก็ต้องทำให้มันยอมสิลูก แหมคุณแม่คุณแม่ของนันฉลาดที่สุดเลยค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะมาดูกันนะคะว่าเฟื่องระดาจะต้องกลายเป็นนางบำเรอของปู่ตีนภพหรือเปล่า ติดตามชมคลิปหน้าค่ะ